สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวอำ อิสานบ้านโคกน้อย อีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาคือเก่าครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ มีป่าบ่หลายดอกพี่น้อง ก็จะพาพี่น้องมารอหาเก็บเห็ดเบิ่งพี่น้อง เห็นเขาเจ้าได้เห็ดกัน บ่าวอำก็บ่ค่อยได้มาเก็บนำหมู่ดอกพี่น้อง อ่ะ มาหากันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นป่าอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลาย ก็จะพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ด ก็ตอนแลงพี่น้อง เขาเจ้าก็จะมาหาเก็บเอากันหมดแล้วล่ะพี่น้อง เห็ด ก็สิบ่พอได้แกงได้เอาะได้อ่อมนำหมู่บ่ มาหาเห็ดนี่ นั่นพี่น้องเห็นแล้ว เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดแดง อุ้ย เห็ดละโงกก็มีพี่น้อง นี่ อ้าว เห็ดละโงกก็มีตัว พอได้แกงนำหมู่อยู่ตัวนี้ นี่พี่น้อง นี่ได้แล้วดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เน่าจนเน่า โอ้ พอได้ไปแกง นี่ มันมีไข่บ่ เห็ดละโงก นี่ อันนี้เห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง บางคนเขาก็เอิ้นเห็ดแดง เห็ดแดง เอาไว้นี่ก่อน บ่มีหมู่อีกบ่ เห็ดละโงก โอ้ นี่พ้อเห็ดแดงอีกแล้วพี่น้อง สองดอก เอาไปแกงรวมกันจั่งแซ่บพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วครับผม โอ้ มาไฮ่มานาก็บ่ได้เอากะต่ามาใส่เห็ดพี่น้อง มันย่างรอเบิ่งก็มีเห็ดอยู่ บ่มีอีกบ่เห็ดละโงก ตาก็บ่ค่อยดีเด้อพี่น้อง โอ้ นี่เห็ดหยังนอนเนาะ โอ้ กินบ่ได้ อ้าว โอ้ย พ้อเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สามดอก สามดอก นี่ ดอกงามๆ สวยๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้โห จนบานเลยพี่น้อง โอ้ สามดอกเลย ดอกงามๆ เลยพี่น้องนี่ ดอกสวยๆ งามๆ เลย สามดอก บ่มีอีกบ่ เห็ดละโงก แนมไปก็สิเห็นขาวๆ ดอกพี่น้อง โอ้ ไปหาแนวมาใส่ก่อน โอเคพี่น้อง หาแนวมาใส่เห็ดก่อนครับผม โอเคครับพี่น้อง เฮาก็ได้กะต่ามาแล้ว เฮาจะพาพี่น้องไปหาเก็บเห็ดต่อครับผม มาลุ้นนำกันครับผม จะพ้ออีกบ่เห็ด เห็ดละโงก เห็ดละโงก ไม่มีอีกบ่ เห็ดละโงก แต่เก่าเกิดได้พี่น้องแถวนี้ เห็ดละโงก อ้าว นี่ไง เห็นแล้ว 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 โอ้โห พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงก มาเกิดอยู่นี่แม่นเห็ดละโงกด้วยนี่ สามดอกเลยพี่น้อง โอ้ แม่น เห็ดละโงก ฮอยคนมาหาหน่อไม้เด้พี่น้องนี่ มาหักไว้ใหม่ๆ แต่บ่เห็นเห็ด โอ้ คนดวงดีดีตัวนี้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง สามดอก สามดอกงามๆ เลย นี่ดอกนี้ สามดอกสวยๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ได้พอแกง มีคนมาหาหักหน่อไม้ใหม่ๆ เลยพี่น้อง หักจากกอนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นเห็ดพี่น้อง เพิ่นบ่เห็นเห็ดก็เสร็จเฮาแล้ว ให้เพิ่นมาเก็บหน่อไม้อยู่นี่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่เห็นเห็ด หรือเพิ่นเห็นเพิ่นบ่เอาบ่ เพิ่นเอาแต่หน่อไม้ หน่อไม้โจด เอามาหานำกันต่อพี่น้อง นี่ เห็ดนี่เฮาก็พ้อแบบเห็ดแบบเหลือตาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นแนมบ่เห็น เฮาก็เก็บมา โอ้ย มุ่นซ้ำ <laughs> เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดดินพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดดิน เห็ดดิน ไปแกงใส่นำกันพี่น้อง พ้อเห็ดละโงกอีกบ่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จะเป็นเห็ดดินคือกัน แต่มันเน่าแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้ว บ่มีเห็ดปวกเห็ดหยังบ่เกิดยามนี้ พี่น้อง เฮาก็มาพ้อเห็ดละโงกอีกแล้ว อันนี้หมู่บ่หลายพี่น้อง พ้อสักดอก นี่ มีดอกหนึ่ง เห็นไหมพี่น้อง โอ้ คือมีดอกเดียวเนาะ บ่มีอีกบ่ คือเห็นดอกเดียว โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ มันบังพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง บัง มันบัง นี่ โอ้ ขี้เก่าเขาเจ้าเด้พี่น้อง ฮอยคนมาเคลียร์หาอยู่เห็ดละโงก มันเพิ่งจะพ้นจากดิน โอ้ มีสองดอกเลย มีสองดอกพี่น้อง นี่ ขี้เก่าเขาพี่น้อง เหลือตา เหลือตาจั่งได้กิน บ่มีอีกบ่ หมดอีกพี่น้อง สองดอก โอ้ย นี่พี่น้องก็สิพอแกงแล้วพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกก็พอแกงแล้ว โอ้ ฮอยคนเขี่ยเอาจนป่าแตกพี่น้อง นะ เฮาก็ไปหาลุ้น หาอุ้มใหม่พี่น้อง เดี๋ยวไปฟังทางผุ้นกัน เพื่อฟุก โอ้ เห็ดหยังนี่พี่น้องนี่ เกิดอยู่แปนแท้นี่ อ้าว เห็ดคือเกิดจังซี่พี่น้อง เห็ดละโงก โอ้ เน่าแล้วพี่น้อง เอา เน่าก็เอา เอาไปล้างเติมกันพี่น้อง โอ้ ฮอยคนมาเก็บ เอาใบตองใหญ่มาใส่เอาเลยเห็ด เก่ามันเกิดหลายเด้อพี่น้อง เห็ดละโงก แต่ปีนี้บ่เกิด มันใส่ไปเกิดทางอื่น ขยับไปเกิดหม่องใหม่พี่น้อง ขยับไปเกิดฝั่งพุ้น อ้าว นี่เห็ดหยังเนาะนี่ เห็นแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง คือสิดอกใหญ่ๆ คือเกิดหลีดีแท้ โอ้ อันนี้เอิ้นเห็ดหยังเนาะนี่ ดอกใหญ่ดีพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง อ่ะ เอาคือกันล่ะพี่น้อง อันใดไปฮอดบ้าน อันใดกินบ่ได้ก็จั่งเอาออก เรื่องเห็ดนี่บ่าวอามบ่ชำนาญปานใดพี่น้อง โอ้ น่าจะเป็นเห็ดละโงกพี่น้อง ทางพุ้นพี่น้อง ว้าย พ้ออีกแล้ว อื้อหือ อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้บักหอย นี่สองดอก เหลือตา เหลือตา นี่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่เลย โอ้ อุ้ย สิ้นขาดเลยพี่น้อง โอ้ ว่าแมงกิน นี่พอมองแล้วดอกสองดอกนี่ก็พอแกงเลยพี่น้อง เห็ดละโงก บ่มีไข่บ่ อาจจะมีไข่นะแถวนี้ บ่ได้มองละสองดอกสามดอกพี่น้อง เหลือตา เหลือตาคนเด้อพี่น้องจังพ้อนี่ นะ ก็ยังได้อยู่พี่น้อง นะ พอแกงแล้วพี่น้อง เห็ดละโงก อ่ะ หาต่อพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอเคครับพี่น้อง ป่านี่ครับ ป่าประมาณ 2 ไร่พี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้พอแกงนะครับเนาะ เห็ดละโงก เห็ดดิน เรื่องๆ ก็เพิ่นว่าเห็ดคำฟ้าน เห็ดหำพระเพิ่นว่า ก็กินได้อยู่พี่น้อง ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวอามนำเด้อครับเด้อ สิไปแกงเห็ดกินก่อนครับผม สวัสดีครับ